วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณแยกกันอยู่ แล้วคุณต้องการให้แฟนของคุณกลับมาอย่าไล่ตามครับ สิ่งใดก็ตามแต่ที่คุณวิ่งไล่ล่าในชีวิตคุณจะไม่ได้มัน อย่าส่งแชทครับ ซ้ำๆอย่าไปถามว่าฉันผิดอะไรครับ เมื่อไรจะกลับมาครับ อย่าไปพยายามวิ่งไล่ตาม มันเหมือนกับการที่คุณพยายามตักน้ำใส่ตะกร้า เมื่อไหร่จะเต็มอะเพราะคนมันไม่อินแล้วมันก็เหมือนตะกร้ารั่วครับ คุณต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับภาพลักษณ์ครับ ที่ดูดีมากขึ้นครับ เช่น สมัยก่อนเนี่ยไม่ทาสีเล็บตอนนี้คุณต้องทาสีเล็บ คือทำอะไรก็ตามแต่ที่มันพลิกจากอีกแบบเป็นอีกแบบ ให้แสดงให้เขาเห็นว่า คุณก็มีตัวเลือกอื่น สร้างความคลุมเครือ มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมีคู่แข่ง เพราะก่อนหน้านี้เขามองคุณเป็นของตาย เรื่องนี้ครูคอมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไป ทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับ บางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับ หวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับ แต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิด วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับ ให้เงินเดือนละ 40,000 ครับ หวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับ ช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับ เงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับ เขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย20,000พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับ เงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆ จนถึงจบปริญญาได้เลยนะ บางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟน คิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆ บางคนมาเป็นล้านครับ สุดท้ายเหลือ0 บาท ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับ เฉพาะ 5 ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ คือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่ 3 ครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่ 3 อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ 7 จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคอมแถมอีบุ๊ก100 ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ